ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการสื่อสารแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันกว้างมากๆนะคะ ทั้งทาง media content แล้วก็ audience เอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยค่ะจะพามาดูภาพรวมของการสื่อสารก่อนนะคะ ว่าจะสื่อสารยังไงให้โดนใจเหมือนเข้าไปนั่งอยู่ในใจลูกค้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ความยากคือแต่ละอุตสาหกรรมอะค่ะมี objective ที่ไม่เหมือนกัน แต่จะรู้ได้ยังไงว่าจะสื่อสารจากช่องทางไหนดี จะทำ Content ยังไง แล้วลูกค้าเนี่ยเขาชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรนะคะ Mandala ช่วยได้ค่ะ เพียงแค่เลือกกลุ่ม keyword ของประเด็นที่สนใจนะคะแล้วลองเข้าไปดูเนื้อหาที่คนสนใจมากที่สุด โดยดูจากค่า engagement ค่ะ ซึ่งค่า engagement ก็จะได้มาจากพวกคนกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆนั่นแหละค่ะ Mandala ก็จะช่วยจัดลำดับค่า engagement ที่ดีที่สุดมาให้ในแต่ละช่องทางนะคะ ให้เราได้เลือกสรรข้อมูลมาสื่อสารตาม objective ของเราได้เลย โดยสามารถดูเนื้อหาได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำ Content ยังไงให้โดน ช่องทางการสื่อสารอะไรที่ดีที่สุด รวมไปถึงรูปแบบการนำเสนอ Content ต่างๆ ยังไงที่น่าดึงดูด ซึ่งในรายละเอียดนะคะ เราจะมีคลิปวิดีโอแนะนำในแต่ละช่องทางการสื่อสารให้ติดตามได้จาก Mandala Academy ด้วยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะเข้าใจลูกค้าแล้วว่าควรที่จะสื่อสารกับลูกค้าช่องทางไหนดี และจะสื่อสารยังไงให้มัดใจเพื่อที่จะได้เพิ่มโอกาสในการปิดการขายให้มากขึ้นด้วยนะคะ ทั้งนักการตลาดและนักการขายหลากหลายแบรนด์ทั่วโลกนะคะ ตอนนี้ก็ยังใช้ Mandala เพราะว่าช่วยเขาให้ขายดีเป็นอันดับหนึ่งมาแล้วด้วยค่ะ ทดลองใช้งาน Mandala Analytics ได้ฟรี 7 วัน หรือสมัครเพื่อใช้งานเต็มรูปแบบได้ที่ mandalasystem.com หากมีข้อสงสัยอื่นๆเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมขายของเราได้ทาง sale@mandalasystem.com และยังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจรอคุณอยู่ อย่าลืมเข้าไปดูที่ Mandala Academy แล้วพบกันนะคะ